สวัสดีค่ะ จนโดดเจอกันเทีย มื้อนี้เอาปลาร้ามาโชว์ ข่อยสิเอามาตากแห้งเตรียมของกลับเมืองไทยพี่น้อง จะได้กลับไทยแล้ว รอมา 3 ปี สิเข้า 4 ปี คาแต่โควิด บ่ได้กลับไทย ใกล้จะได้กลับไทยแล้วก็เลยสิเอาปลาแดกมาตากแห้ง สิเอาเมือกินเองซั้นเด้ ก็สิเฮ็ด เพราะว่าช่วงนี้หยุดงานพร้อม และพายุเข้าเดนมาร์ก เมื่อคืนนี่ลมมันแฮงซั้นเด้ ก็เลยอยากเอาปลาแดกมาตากแห้ง มาตากลม ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือสิแห้งให้ข่อยอยู่ดอก เพราะว่าเอาเมือเปียกๆ แล้วมันเป็นน้ำหลาย คันตากแห้งเมือ เฮาได้ไปแช่น้ำเอาอยู่เมืองไทย เอาเมือกินเองจ้า ปลาร้าเจ้าของเฮ็ดจากเดนมาร์ก สิเอาไปกินเมืองไทย ขาดบ่ได้ก็คือนี่ล่ะ ของแซ่บของนัวเฮาเฮ็ดเอาเอง ปลอดภัย บ่มีแมงวัน บ่มีสารพิษ ปลาร้าเฮาเฮ็ดเองด้วยมือจากเดนมาร์ก บ่ได้เฮ็ดอยู่เมืองไทย เมืองไทยก็มีอยู่ ก็แซ่บคือกันนั่นล่ะ แซ่บคนละอย่าง เฮาก็อยากกินของเฮาเอง ว่างจ้า ว่าง ก็เลยหาแนวเฮ็ด เอาปลาแดกมาตากแห้ง คักบ่เนี่ย ตัวนี้ประมาณ 3 กิโล แต่ละตัว ว่างงานจ้า หยุดงาน 1 อาทิตย์ เอาปลาแดกใหญ่มาตากแห้ง อ่ะ หมุนหมุนลุยๆ อยู่นี่บัดนี้เจ้า อยู่ให้ข่อยบ่เสียกนี่ เสียกทนทานขนาดเด้อเนี่ย เสียกนี่ คิดว่าแข็งแรงสุดๆ เลยล่ะ เสี่ยงดวงพี่น้อง เปลี่ยนท่าตากใหม่ละพี่น้อง มันหมุนแฮงโพด บางหันรำคาญลูกตาข่อย เวลายืนเบิ่งมัน <laughs> ยืนเบิ่งปลาข่อย ก็เลยเปลี่ยนท่า มัดหัวมันขึ้น บ่ให้มันหันแฮงก็เลย โอเค บัดนี้ก็สิอยู่ได้อยู่ดอก บ่หันปานใด